สวัสดีครับ ตำรวจป่าศรัทธาธรรม นำเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะนิทานตำนาน คติธรรมคำสอน ข้อคิดสะกิดใจ ตลอดจนหลักธรรมคำสอนที่ใช้ในการดำเนินชีวิต มาพูดคุย เพื่อเป็นวิทยาทานต่อเพื่อนมนุษย์ สร้างจิตสำนึกให้มีความละอายต่อบาปไม่กระทำบาปทั้งปวง วันนี้นำเสนอ ประวัติปฏิปทา หลวงปู่พวงสุวีโร เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่พวงสุวีโร รำลึก 21 ปีอาจริยบูชาคุณ พระอริยสงฆ์ผู้กตัญญูโปรดมารดา ให้พ้นทุกภัย แห่งวัดป่าปูลูสันติวัฒนา อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่พวง ท่านมีศรัทธาออกบวชโดยเป็นผ้าขาว อยู่กับหลวงปู่ศรีลาเทวมิตโต และหลวงปู่พรสุมโนอยู่ถึง2 ปี ได้มีโอกาสเดินทางไปกราบฟังธรรมะหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าหนองผือนาในอยู่บ่อยครั้ง เมื่อบวชแล้วได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโย วันหนึ่ง นั่งสมาธิเห็นโยมแม่ที่ตายแล้ว ได้มีความเป็นอยู่อย่างอัตคัดไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม ไม่มีที่อยู่อาศัย จึงอธิษฐานกับพระประธานว่า ช่วงเช้าไปบิณฑบาต ขอให้มีคนมาถวายผ้า ครั้นไปบิณฑบาตก็มีคนมาถวายผ้าขาวจริงๆ ท่านจึงนำผ้าขาวไปย้อมด้วยหินสีแดง แล้วนำไปซักตาก พอแห้งก็นำมาย้อมแล้วซักตากอีกรอบ จากนั้นก็นำไปพับถวายหลวงปู่ขาว กราบเรียนท่านว่า ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ บังสกุลแน่ อุทิศให้แม่ หลวงปู่ขาวจึงชักผ้าบังสกุลให้ คืนนั้น หลวงปู่พวงนั่งภาวนาเห็นโยมแม่ มีผ้านุ่งผ้าห่มผืนใหม่ แล้วยังมีผ้าอีกหลายผืนห้อยเต็มไปหมด จากนั้น หลวงปู่พวงจึงคิดว่าจะทำอย่างไร โยมแม่จึงจะมีที่อยู่อาศัย หลายวันต่อมา มีโยมนิมนต์หลวงปู่ขาวกับพระที่วัดไปสวดมนต์ที่บ้าน หลวงปู่พวงจึงมีโอกาสตามไปด้วย ญาติโยมได้ถวายปัจจัยหลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาวจึงได้บอกกับพระสงฆ์ว่า อัฐบริขารเราก็มีอยู่พร้อมแล้ว ให้นำปัจจัยนี้ไปสร้างกุฏิและฐานอันหมายถึงห้องส้วม ตามที่ท่านพวงอธิษฐานไว้ ครั้นเมื่อสร้างเสร็จหลวงปู่พวง จึงได้น้อมถวายกุฏิและห้องน้ำ แก่หลวงปู่ขาวอนาลโย จากนั้นตกกลางคืน หลวงปู่พวงได้นั่งสมาธิมองหาแม่ออกตามหาทั้งคืนก็ไม่เห็นผ่านไป4 วัน จึงได้กราบเรียนหลวงปู่ขาว ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ หาแม่บ่เห็น หลวงปู่ขาวจึงบอกให้ขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูง หลวงปู่พวงจึงนั่งสมาธิตามหายอดไม้ก็ไม่เห็น หรือจะเป็นที่สวรรค์กันแน่ ท่านจึงรวบรวมพลังจิตทั้งหมดขึ้นไปดู จึงเห็นวิมานของโยมแม่บนสวรรค์เห็นร่างกายที่เป็นทิพย์ของโยมแม่จึงสบายใจขึ้นว่าโยมแม่พ้นทุกข์แล้วเกริ่นประวัติบางส่วนมาให้รับฟัง จึงขอน้อมนำประวัติองค์ท่านมาให้พิจารณาเพิ่มเติมเพื่อเป็นสังฆานุสติและมรณานุสตินะครับคนเราจะดีหรือเลวก็เพราะจิตนี่แหละเป็นตัวการสำคัญ เพราะจิตเป็นธรรมชาติอันวิจิตร จึงทำให้สัญญาคือความจำวิจิตร เพราะสัญญาวิจิตรจึงทำให้ตัณหาวิจิตร เพราะตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากวิจิตรจึงทำให้คนเราทำกรรม โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่พวงสุวีโร หลวงปู่พวงสุวีโร เดิมชื่อพวงศรีทะเบียน เกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้น15 ค่ำ เดือน 7 ปีมะโรง ตรงกับวันที่ 2 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2471 ณ บ้านปูลู ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรของนายจุ่นศรีทะเบียน และนางมาขันตีพันธุวงศ์ บิดาเป็นชาวบ้านกงพาน อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี ส่วนมารดาเป็นชาวบ้านปูลู มีพี่น้องทั้งหมด 14 คน หลวงปู่เป็นคนที่ 8 มูลเหตุของการได้ออกบวช เมื่อหลวงปู่อายุได้ 16 ปี ได้ทำงานประมงบ้าง ทำงานโรงต้มสุราบ้าง ไม่นานก็ได้ยินข่าวว่ามารดาป่วยหนัก จึงลางานไปเยี่ยมมารดา ก่อนมารดาหลวงปู่จะสิ้นลม ได้สั่งหลวงปู่ว่า บวชให้แม่นะ ถ้าลูกไม่บวชให้ แม่จะตายตาไม่หลับ หลวงปู่ก็รับปากแล้วมารดาก็สิ้นใจ ด้วยจิตศรัทธาอยากจะบวชอยู่แล้ว ในช่วงที่รอเวลาอันเหมาะสมที่จะบวชอยู่นั้น หลวงปู่ได้แสวงหาฟังธรรม จากครูบาอาจารย์อยู่เรื่อยๆ เช่นว่าไปฟังธรรมกับพระอาจารย์สิงห์สหธรรมโม พระอาจารย์พรสุมโน พระอาจารย์ศรีลาไทยวมิโต เมื่อพ.ศ. 2490 หลวงปู่ได้ไปนุ่งขาวห่มขาว อยู่กับพระอาจารย์ศรีลา อยู่กับพระอาจารย์2 ปีจึงได้บวช ในช่วงระยะเวลานั้น หลวงปู่ยังได้ฟังธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่มาแวะเวียนธุดงค์อยู่แถวนั้นด้วย อีกทั้งยังเป็นช่วงที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านอาพาธหนัก หลวงปู่ยังได้ช่วยหามหลวงปู่มั่น ไปจนถึงวัดสุทาวาส และแล้วหลวงปู่มั่นก็มรณภาพที่นั่น หลวงปู่จึงได้อยู่ช่วยงานถวายเพลิงศพหลวงปู่มั่น จนแล้วเสร็จจึงได้บวช การอุปสมบท เมื่อหลวงปู่ลีลาและหลวงปู่พร พิจารณาเห็นว่าหลวงปู่เรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติครบถ้วนแล้ว จึงอนุญาตให้บวชได้ โดยบรรพชาเป็นสามเณรก่อน ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2493 และในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2493 จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อเวลา 15:40 น.ณ สีมากลางหนองแวง อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูพุทธวราคม เป็นพระอุปชา พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ คู่นาคที่บวชพร้อมกับหลวงปู่ในครั้งนั้นคือ พระราชญาณมุนี บุญมีจิตตปุญโญ เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร การอุปสมบทของหลวงปู่ก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้ง่ายๆ ดังที่หลวงปู่ได้เล่าไว้ดังนี้ หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ขณะนั้นท่านอยู่ถ้ำเป็ด ไปนิมนต์ท่านลงมาให้เป็นพระคู่สวด บวชเณรสมาทานศีล10ก่อน หลวงปู่อ่อนชี้มือมาทางอาตมาแล้วพูดว่า ผ้าขาวนี้เหรอจะบวช5 ปี ถ้าบวชแค่5 ปีไม่ไปบวชให้หรอก กลัวเอาศาสนาบังหน้า เมื่อศึกษาเราเรียนมีความรู้แล้ว ศึกหาลาเพศออกไปทำงาน ในสมัยหลวงปู่เป็นฆราวาสก็ได้ศึกษาปริยธรรมมาเช่นกัน คือสอบได้ธรรมศึกษาโท และคิดว่าเมื่อบวชแล้วก็อยากศึกษาบาลี ที่จะสอบปริญญา3ไปจนถึงประโยค5กับเขาบ้าง คิดว่าบวชเรียนสัก5 ปี ก็จะลาสิกขาเพศออกไปทำงาน ซึ่งเป็นความตั้งใจตั้งแต่ตอนแรก แต่พอได้ยินหลวงปู่อ่อนทักขึ้นมาทำให้พระอันดับต่างลุกหนีกันไปหมด จากนั้นหลวงปู่อ่อนจึงนั่งเทศให้ฟัง จาก 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มกว่า ไม่ยอมลุกไปไหน อาตมาก็นั่งฟังท่านเทศอยู่อย่างนั้น จนตัดสินใจว่าจะขอบวชไปตลอดชีวิตไม่ยอมสึก พอตัดสินใจดังนั้นแล้ว เสมือนท่านจะรู้ ท่านจึงบอกว่า เออ อย่างนั้นแหละ รู้จักผิดรู้จักถูก ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว จากนั้นเตรียมของบวชประมาณ 3 ทุ่ม ท่านเห็นว่าดึกมากแล้ว จึงบวชเณรให้ก่อน วันต่อมาจึงได้บวชพระโดยสมบูรณ์ เมื่อบวชแล้ว หลวงปู่พวงได้ออกปฏิบัติธรรมโดยเคร่งครัด ได้ออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานไปในเขตหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน ได้รับการอบรมกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายรูป อย่างเช่น หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่จวน หลวงปู่จันทร์ และหลวงปู่มหาบุญมีสิริธโรเป็นต้น เมื่อเจอภูมิที่ถ้ำมาทดสอบจิตใจ หลวงปู่เที่ยวธุดงค์อยู่แถบภูเขาในเขตจังหวัดเลยเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งข้ามเขตไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย โดยหลวงปู่ได้เล่าถึงประสบการณ์ เมื่อครั้งธุดงค์อยู่ในเขตจังหวัดเลยไว้ดังนี้ ครั้งหนึ่งอาตมาไปอยู่เขาในเขตอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ไปอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่งผีดุมาก มันมาทดสอบจิตใจหลายอย่าง แต่ก็เอาชนะเราไม่ได้ และที่บ้านนาป่าซาก บ้านนาตง นาเขา ทางที่จะออกไปแผ่นดินลาว มีอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่ง มีพระพุทธรูปเก่าแก่มากมาย มีพระธุดงค์เคยไปอยู่แต่อยู่ไม่ได้ เขาบอกว่าผีจะกิน ผีจะกินพระ มันไม่กลัวบาปหรือ มันจะกินพระได้ยังไง แต่เมื่อเราเข้าไปอยู่ก็ไม่เห็นมีอะไร เพราะจิตเราสงบ พวกผีมันมากันเต็มไปหมด บางทีเราก็ให้ศีลเขา เขาก็อยากสร้างคุณความดีเหมือนกัน อาตมาให้ศีลผี เพื่อนพระมองไม่เห็น ได้ยินแต่เสียง เขาถามว่า พูดอะไรกับใครล่ะ อาตมาก็ตอบเขาไปว่า ให้ศีล ให้ศีลพวกภูมิเขามา แล้วยังถามกลับมาอีกว่า ไม่เห็นตัวเขาล่ะ อาตมาบอกว่า พวกเขาเป็นกายทิพย์ เขามาฟังเทศน์มากันมากไหม มาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีสิ่งใดๆมารบกวน จึงปฏิบัติธรรมกันอย่างสบาย เราไปกันสี่รูป แต่ละรูปก็มุ่งปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทั้งนั้น ทำให้เราไปกันได้อย่างสบาย ไม่มีอะไรติดขัด นอกจากความลำบากในการขบฉันเท่านั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาตมาไปวิเวกกับหลวงพ่อเพชรบุรี ถ้าเรานอนมันก็จะมาจับชายขาเขย่าบอกว่า ลุกลุกลุก มันมาปลุกให้ลุกขึ้นมาปฏิบัติธรรม เรียกว่านอนไม่ได้เลย นอนทีไรมันมาปลุกทุกที จะว่าคนปลุกก็ไม่ใช่ เพราะที่นั่นไม่มีใคร บางทีเรานั่งสมาธิกำลังเคลิ้มๆจะหลับ มันก็จะหัวเราะเรา และบางทีมันจะมากระซิบข้างหูว่า ลุก ลุก จะพาไปดูอะไรบางอย่างที่ถ้ำ พอเราไปดูก็เห็นของมีค่ามากมาย เช่นว่าเพชรนินจินดา และพระพุทธรูปทองคำเก่าแก่ แต่เราไม่สนใจ มันคงพามาทดสอบใจว่าเราอยากได้ของเหล่านั้นไหม พอเราไม่สนใจ มันก็พามาส่งโดยปลอดภัย แต่เคยมีพระธุดงค์บางรูปมาปฏิบัติที่ถ้ำแห่งนี้แล้วหายไป หรือมรณภาพไปก็มี ทั้งนี้คงเป็นเพราะเกิดความโลภอยากได้ของคนอื่น จึงถูกเจ้าของทำร้ายเอา คือคงถูกผีหลอกจนขวัญหนีดีฝ่อ หรืออาจจะกลัวลนลานจนตกหน้าผาไปก็มี เพราะไม่อยู่ในอาการสำรวมอย่างเช่นสมณเพศทั่วไป เกิดความอยากความโลภอันเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ มาถึงความยากลำบากของการธุดงค์ บางทีไม่ฉัน บางทีก็มีฉัน เพราะบางที่บางแห่งไม่มีหมู่บ้านคนเลย บางแห่งไปบิณฑบาตเขาก็ใส่แต่ข้าวเฉยๆ หรือบางที่เขาก็ใส่ข้าวเหนียวกับเกลือ อย่างอื่นก็ไม่มี หรือใส่ข้าวโพดกับข้าวเหนียวมา เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นชาวป่าหรือชาวเขา อีกอย่างเขาไม่รู้จักธรรมเนียม และเขาก็กินอยู่อย่างนั้น สมัยก่อนคนป่าเขายังไม่รู้จักพระ เพราะบางแห่งพระยังเข้าไปไม่ถึง บางแห่งมีหมู่บ้านแต่ไม่มีพระ บางแห่งหมู่บ้านหนึ่งมีเพียง10หลังคาเรือนเท่านั้น วัดก็ไม่มี ถึงมีก็ไม่มีพระอยู่ พวกเขาจึงไม่รู้จักไหว้ และไม่รู้จักการใส่บาตร เป็นคนดิบไปเลย คนดิบของคนดงสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ ที่ดินแดนไหนเคยมีครูบาอาจารย์เดินผ่านมาบ้าง เขาก็พอจะรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี เพราะครูบาอาจารย์เคยแนะนำเขาเอาไว้ เราไปทีหลังก็สะดวกขึ้น คือพวกเขารู้จักพระมากขึ้น เช่นที่จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ผีตองเหลืองไม่รู้จักพระ ไปบิณฑบาตบางทีมันก็ใส่บาตร บางทีก็ไม่ใส่ บางครั้งบางแห่ง อยู่ในถ้ำก็ไม่ต้องฉันกันเลย ถึงไปบิณฑบาตได้ก็ได้แต่ข้าวเปล่า จึงนั่งทำความเพียรจนเพลิน 3-4 วันก็เคยมีมาแล้ว ไม่ได้ฉันอาหารก็ดีไปอย่าง เพราะอาหารทำให้ร่างกายของเราง่วงเหงาหาวนอน กินอิ่มแล้ว หนังตาก็หย่อน นั่งสมาธิก็ง่วงเร็ว ถ้าไม่กินอาหาร เวลานั่งสมาธิไม่ง่วงเท่าไหร่ จิตมันก็เบิกบานผ่องใส ทำความเพียรได้ดี แต่ก่อนครูบาอาจารย์พาประกอบความเพียรกันจริงๆ เดินจงกรมนั่งสมาธิกันจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ฉันเสร็จก็ต้องเตรียมเข้าทางจงกรมกันแล้ว ที่ใครที่มันทางใครทางมัน บางทีนั่งสมาธิในทางจงกรมก็มี นั่งหรือเดินตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่าย ถึงเวลาปัดกวาดลานวัด ออกจากที่เดินจงกรมก็จับไม้กวาด กวาดทางเดินจงกรมทันที กวาดเสร็จก็ถึงไปหาบน้ำใส่โอ่งล้างบาตร มันไม่สะดวกเหมือนทุกวันนี้ การไม่เกิดนั่นแหละเป็นการดี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้ากิเลสยังอยู่ มันก็เกิดอยู่ร่ำไป เพราะความคิดเป็นเหตุให้เกิดความอยาก ความอยากเป็นเหตุให้เกิดการกระทำ การกระทำเป็นเหตุให้เกิดการได้คือบุญบาป เมื่อมีบุญบาปก็ต้องเกิดอีกต่อไป โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่พวงสุวีโร หลวงปู่พวงสุวีโร ได้มาก่อตั้งวัดป่าปูลูสันติวัฒนา ที่บ้านปูลู ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่พวงสุวีโร มีสหธรรมิกที่ร่วมปฏิบัติด้วยกันหลายรูปอย่างเช่น หลวงปู่เหรียญ หลวงปู่จันโสม หลวงปู่ท่อน และหลวงปู่บุญมา คัมภีรธรรมโมอย่างนี้เป็นต้น หลวงปู่พวงสุวีโร มรณภาพด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ณ โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2546 เวลา 9:50 น.สมาธิและปัญญาเปรียบเสมือนตะเกียงและแสงสว่างของมันเอง มีตะเกียงก็มีแสง ไม่มีตะเกียงมันก็มืด ตะเกียงนั่นแหละที่เป็นตัวการแท้ของแสงสว่าง แสงสว่างเป็นแค่สิ่งซึ่งแสดงออกของตะเกียงโดยชื่อ ฟังดูแล้วเป็นสองอย่าง แต่โดยเนื้อแท้แล้วมันเป็นอย่างเดียวกัน และทั้งเป็นอันเดียวกันด้วย โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่พวงสุวีโร จากหนังสือสุวีโรเถรานุสรณ์ กราบ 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 สาธุ ขออานิสงส์แห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดไป ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ